สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนแตงโมนะคะ แตงโมหน้าแล้งนะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ ปลอดสารพิษ ใครสนใจสั่งได้นะคะ ข้าวโพดก็งามๆนะคะเนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แตงโมเก็บได้วันที่19นะคะ ไซส์ใหญ่ๆนะคะ แตงโมผ่าแล้งนะคะ สวยๆนะคะ ข้าวโพดก็งาม ฝักใหญ่มาก ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ นี่ ลูกนี้ใหญ่มาก สนใจสั่งได้นะคะ โลละ12 บาทนะคะ สวยมาก
เนี่ยคม
เนี่ยรุ่นหลังจะออกเยอะมากนะ สุกแล้ว เก็บได้แล้ว
เนี่ยนี่กระดับเขตจากแถวนี่
มีตัวใหญ่ ไม่คิดว่าจะเกิดนะคะเนี่ย
โอ้เนี่ยนี่ เนี่ยนี่
คุณตาปลูกแตงโมได้สวยมาก
ก็นี่ดักเขต
นี่นะคะเจ้าของแตงโม
สูบยาเส้นอยู่เลย
ไม่ใช่สุกแล้วเหรอนี่
ยัง
เขาบอกว่าเก็บได้วันที่19นะคะเนี่ย ข้าวโพดก็งาม เมียสั่งให้ปลูกข้าวโพด ต้องดูแลอย่างดีค่ะ ไม่งั้นเมียไม่ให้เข้าบ้าน นี่ค่ะ แตงโมลืมแรงนะคะ ครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ